สวัสดีครับทุกคน ครับผมวันนี้เนี่ย นะครับเรา มากันอ่าเป็นสัปดาห์ที่ค่อนอาจจะแปลกกว่า สัปดาห์ปกติ เล็กน้อยนะครับเพราะว่า สัปดาห์นี้เนี่ยทาง Vantage เอฟ เอ็กซ์ นะครับก็ขอให้ผมเนี่ยช่วย ในเรื่องของการโปรโมทนะครับ ตัวของการแข่งขัน ที่มีชื่อว่า Vantage เอฟ เอ็กซ์ Demo Contest นะครับ อ่าซึ่ง ก็จริงๆเนี่ย ถือว่า เหมาะกับทุกคนมากเลยนะครับที่ ได้เรียนรู้ เรื่องของวิธีการลงทุนนะครับแล้วก็หลักการลงทุนเนาะเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เหมือนเราฝึก การลงทุนไปในตัวนะครับ อ่าแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันยังได้ของรางวัลอีกด้วยนะครับก็เหมาะกับ มือใหม่นะคือ ที่ผมเคยสอนไปในหลายในหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็หนึ่งในข้อแนะนำของผมเนี่ยคือการ ใช้บัญชี demo นะครับ สำหรับมือใหม่เพื่อฝึกซื้อขาย นะครับให้เกิดความเคยชินนะครับแล้วก็ความชำนาญในการใช้เครื่องมือต่างๆในการ ดูผลิตภัณฑ์ต่างๆในการรู้จักนะครับเครื่องมือต่างๆเนาะแล้วก็เริ่มใช้ให้มันคล่องมือนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มลงทุน โดยใช้ บัญชีจริงๆนะครับในการซื้อขายแล้วก็ใช้เงินจริงเลยนะครับแล้วก็ได้กำไรจริงๆขาดทุนกันจริงๆนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยเหมาะ กับคนที่กำลังจะเปิดบัญชี demo เพื่อที่จะ ทดลองนะครับซื้อขายฝึกทำการซื้อขายเนี่ย คุณมาฝึกอันนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่า นะครับ ถ้าเกิดว่า ได้ ผลตอบแทนสูงสุดเนี่ยนะครับซึ่งมันมีหลายหลายอันดับมากเนี่ยนะครับ เราอาจจะ ซื้อขายแล้ว ผลตอบ ผลงานเนี่ยดีนะครับผลตอบแทนดีนะครับแล้วก็ติด อันดับต้นๆเนี่ยก็จะได้เงินรางวัลไปด้วยนะครับก็ถือว่า เอาเงินรางวัลตรงนี้เนี่ยไป ต่อยอดนะครับไป เหมือนได้เงินทุนฟรีนะครับจากทาง Vantage เอฟ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับก็ นะวันนี้ก็อย่างที่ เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับทาง Vantage เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย ขอให้ช่วยมาโปรโมทนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเทคนิคในการลงทุนต่างๆนะแต่ว่าผมจะมาอธิบายนะครับแล้วก็พูดถึงกิจกรรมตัวของ Vantage เอฟ เอ็กซ์ Demo Contest นะครับว่ามันมีรายละเอียดยังไงบ้าง แล้วก็ในเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยนะครับ หัวข้อในการสอนของผมเนี่ยก็จะเป็นเทคนิคในการที่จะเอาชนะตัวของการแข่งขัน Demo Contest นี้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่ง ต่อให้คุณไม่ได้เข้าร่วมนะครับกิจกรรมนี้ก็สามารถเรียนได้เพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งในทริคที่เราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้นะครับในการลงทุนจริงๆได้ นะครับแต่ ก็ต้องบอกไว้ว่าอาจจะไม่ได้แนะนำให้นำไปใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าการเทรด demo เนี่ยมันไม่มีความเสี่ยง นะครับเราขาดทุนเราไม่ได้เสียเงินทุนจริงๆนะมันเป็นเงินจำลอง นะเพราะฉะนั้นเวลาเอาไปใช้กับบัญชีซื้อขายจริงเนี่ยก็อาจจะขอให้ บาง สิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับอย่าเอาไปใช้นะครับเพราะว่ามันจะเกิดความเสี่ยงที่มันมากเกินไป นะซึ่งผมเน้นย้ำตลอดว่า สิ่งสำคัญที่สุดในการลงทุนคือการบริหารความเสี่ยงนะครับ นะ โอเคนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึง Vantage เอฟ เอ็กซ์ Demo Contest กันนะครับ อันนี้คือ หน้าตานะครับ ของ Demo Contest เนาะขอพูดถึงก่อนว่า Demo Contest ตัวนี้คืออะไรนะครับตัว Vantage เอฟ เอ็กซ์ Demo Contest ตัวนี้มันคือการแข่งขัน การเทรดเนี่ยแหละนะครับ แต่ว่าใช้บัญชีทดลองหรือว่าบัญชี demo นะครับในการแข่งกัน นะครับทุกคนเนี่ยจะแข่งพร้อมกันทั่วโลกเลยนะครับ อ่าก็จะมีหลายๆประเทศนะอาจจะไม่ทุกประเทศทั่วโลกหรอกนะก็จะเป็นประเทศที่ อ่า Vantage เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยเข้าไปเปิดให้บริการนะครับก็จริงๆหลายประเทศมากๆเลยนะครับก็จะแข่งพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับเพื่อ ชิง เงินรางวัลนะครับมูลค่ารวมแล้วเนี่ยประมาณ สี่พัน ดอลลาร์ นะครับ ซึ่งมันไม่เท่ากันนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่า แต่ละอันดับเนี่ยได้เงินรางวัลเท่าไหร่บ้างนะแต่อธิบายก่อนว่ามันเป็นการแข่งโดยที่ ใช้บัญชี demo เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยถือว่าไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับหมายความว่าไงหมายความว่า คือเราเข้าไปแข่งเนี่ย ต่อให้เราเทรดแล้วมันขาดทุนเนี่ยเราก็ไม่ได้เสียเงินอะไรแต่ถ้าเราเข้าไปเทรดแล้วเราทำผลงานได้ดีนะครับ ผลตอบแทนเนี่ย สูงมากๆติด top แปดเนี่ยนะครับ ติด top แปดเนี่ยก็จะได้รับเงินรางวัลไปเลยนะซึ่งเราก็สามารถเอาเงินรางวัลตรงนี้ไปต่อยอดได้อย่างที่ผม กล่าวไปเมื่อตอนต้น นะครับ อธิบายเล็กน้อยนิดนึงนะครับบัญชี demo คือบัญชีทดลองที่ใช้เงินเสมือนจริงนะคือไม่ได้ใช้เงินจริงๆนะครับหลายๆคน น่าจะ รู้จักกัน เนาะเพราะฉะนั้นในเมื่อมันใช้เงินเสมือนจริงในการซื้อขาย เงินในบัญชีนั้นมันก็จะถอนออกมาไม่ได้หรือ ถ้าจะฝากเงินเข้าไปเพิ่มเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้เช่นกันนะครับ นะครับ นะ สำหรับใครที่ เปิดบัญชี demo แต่ว่าสมมติว่าไม่ใช่สำหรับการแข่งขันนะครับเปิดเพื่อเอาไว้ใช้งานจริงเนี่ยเอาไว้ทดลองกลยุทธ์ก็ได้นะสมมติว่าเราไปเรียนกลยุทธ์ เส้นค่าเฉลี่ยสมมตินะครับ indicator เส้นค่าเฉลี่ยนะครับโดยใช้เส้นค่าเฉลี่ยที่ยี่สิบวันสมมุตินะ อ่ะเราก็ลองอาจจะลอง test ในบัญชี demo ดูก่อนก็ได้ว่าไอ้เส้นนี้มันใช้ได้จริงหรือเปล่าลอง ลองซื้อขายตามสัญญาณซื้อสัญญาณขายของไอ้ตัวเส้นนี้นะครับแต่ลองในบัญชี demo ก่อนนะ ถ้ามัน work แล้วเราค่อยเอาไปใช้จริงในบัญชีซื้อขายจริงนะครับสำหรับใครที่ใช้งานบัญชี demo ประเภทนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันขาดทุนแล้วมันเจ๊งหรือหรือมันอะไรเนี่ยสามารถเปิดบัญชีใหม่ได้เลยนะครับ นะเพราะอย่างที่ผมบอกมันมันถอนเงินไม่ได้แล้วก็มันฝากเงินเขาไม่ได้เนาะ สมมติว่าเราอยากจะ ได้เงินเพิ่มก็เปิดบัญชีใหม่ไปเลยนะครับ สำหรับ คนที่ชนะนะได้เงินรางวัลอะไรบ้างนะครับ คนที่ได้ผลตอบแทนสูงที่สุดเลยเนี่ยนะครับอันดับแรก จะได้รับนะครับเงินรางวัลมูลค่า สองพัน ดอลลาร์ นะซึ่งมันเป็นเครดิตนะครับบอกก่อนว่าเงินรางวัลตรงนี้เป็นเครดิต นะแต่จะมีเงื่อนไขนิดนึง ถ้าเราทำตามเงื่อนไขนี้ได้เราจะสามารถถอนเงิน ออกจากบัญชีได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ขอผมขออธิบายก่อนว่าแต่ละอันดับได้เงินรางวัลเท่าไหร่บ้างนะครับคนคนที่ได้เงินรางเอ่อคนที่ได้ทำผลตอบแทน ได้สูงสุด นะ รับไปเลย สองพัน ดอลลาร์อันดับที่สอง หนึ่งพัน ดอลลาร์ อันดับที่สาม ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับแล้วก็ สี่ถึงแปด เนี่ยนะครับได้คนละหนึ่งร้อย ดอลลาร์อ่านะครับคือเราเทรดให้ได้ให้ติด top แปดก็พอแล้วนะครับเราก็จะได้เงินรางวัลเนี่ยนะครับไป ต่อยอดของเราได้นะครับ นะโดยที่ นะครับบอกก่อนว่า ระยะเวลาในการแข่งเทรดเนี่ยมันจะอยู่ที่หนึ่งเดือนโอเคไหมครับนะคือทำผลตอบแทนให้ได้ top แปด ในหนึ่งเดือน มีเวลานะครับหนึ่งเดือนซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนในหัวข้อถัดๆไปว่า ต้องเตรียมตัวยังไงนะแล้วจะมีเทคนิคหรืออะไร ให้สามารถพอที่จะชนะการแข่งขันได้บ้างนะครับโอเคไหมครับ โอเคนะครับ เงื่อนไขก่อนนะครับเดี๋ยวผมลืมพูดนะครับ <laughs> เงื่อนไขถ้า เราอยากจะถอนเงินตรงนี้นะอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นเครดิตเนาะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินรางวัลที่ได้นะครับคือจำนวนหลอตที่ต้องเทรดให้ครบก่อนสมมติว่า คุณเทรด นะครับ demo แล้วได้ เงินรางวัล สองพัน เหรียญนะได้อันดับแรกเลยทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดเลยในเดือนนั้นเนี่ยนะครับ จะได้รับเครดิตนะครับมูลค่า สองพัน ดอลลาร์เข้าไปที่บัญชีซื้อขายจริงของของท่านนะครับ แล้วก็เงื่อนไขคือท่านต้องเทรด ให้ครบสองเอ่อยี่สิบหลอตนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ สองพัน ก็คือ ยี่สิบ หลอต ถึงเครดิตตัวนี้ถึงจะสามารถถอนได้แล้วก็ กำไรนะครับที่ได้จากการเทรดทั้งหมดก็สามารถถอนได้เช่นเดียวกัน อ่า นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ที่สอง ก็ต้องเทรดให้ครบสิบหลอต นะ อันดับที่สามก็ห้าหลอตเท่านั้นเองอ่าแล้วก็ ที่เหลือเนี่ยเทรดให้ครบแค่หนึ่งหลอตเท่านั้นเองนะครับก็จะสามารถถอนเงินรางวัลแล้วก็กำไรที่ ได้รับจากการเทรดได้หมดเลย นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากเข้าร่วมทำยังไงนะครับ อันนี้ต้องเปิดบัญชี demo ในหน้าเว็บไซต์นี้เท่านั้นนะครับก็คือเข้าไปที่ เว็บไซต์นะครับ sea dot vantage fx dot com slash demo contest นะครับ ต้องเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับ และเปิดบัญชี demo นะคือถ้าเราเข้าไปที่ลิงก์นี้เนี่ย เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดจอยพอเรากดจอยเนี่ยเขาจะถามว่าเราเนี่ยเป็นลูกค้าใหม่หรือลูกค้าเก่าถ้าเกิดใครนะครับยังไม่เคยเปิดบัญชีกับทาง Vantage เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เท่ากับว่าคุณเป็นลูกค้าใหม่นะครับก็ให้คลิกตรงทางด้านซ้ายนะครับ นะตรง ปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อที่จะเปิดบัญชี demo นะมันก็จะให้เรากรอกข้อมูลนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมย้ำอีกทีหนึ่งว่าต้องกรอกข้อมูลจริงทั้งหมดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราได้ของรางวัลเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าเราชนะเราได้รับเงินรางวัลนะเขาจะเช็คด้วยว่าข้อมูลที่เรากรอกเนี่ยตรงกับข้อมูลที่เราจะใช้ในการ เปิดบัญชีจริงไหมนะครับซึ่งถ้ามันไม่ตรงเนี่ยเขาอาจจะไม่ให้เงินรางวัลเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเปิดบัญชีทดลองเนี่ยนะผม แนะนำให้เปิดให้ใช้ข้อมูล นะครับกรอกให้ถูกต้องให้ละเอียดให้ครบถ้วนนะครับนะเวลาที่เราได้รับของรางวัลเนี่ย จะได้ไม่มีปัญหาตามมาโอเคโอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณนะครับเป็นคนที่มีบัญชีซื้อขายกับทาง Vantage เอฟ เอ็กซ์ อยู่แล้ว หรืออาจจะยังไม่มีบัญชีแต่ว่าเคยลงทะเบียนนะครับ กับทาง Vantage เอฟ เอ็กซ์ ไว้แล้วเนี่ยก็จะมีนะครับตัว อีเมลนะซึ่งเป็น username ของตัวระบบ Client Portal แล้วก็ password นะครับที่ล็อกอินเข้าตัว Client Portal เนี่ย เอามาใส่ในนี้ได้เลยนะครับเนี่ยกรอกอีเมลนะครับแล้วก็ password ที่ใช้ล็อกอินในตัว Client Portal นะครับ แล้วกดจอยเสร็จแล้วกดจอยปุ๊บนะครับ ทั้งสองวิธีเนี่ยมันจะเด้งมาที่หน้านี้ซึ่งมันจะบอกเราว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้ว ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เขาจะส่งรายละเอียด การแข่งขันนะครับรายละเอียดบัญชีที่เราใช้ในการแข่งขันเนี่ยเข้าไปที่อีเมลที่ใช้กรอกลงทะเบียนนะครับโอเคไหมครับ ส่งมาให้อีกทีหนึ่งในอีเมลนะครับก็ท่านก็ลองเช็คอีเมลดูนะครับว่าได้รับครบหรือยังนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ได้รับรายละเอียดอะไรเลยเนี่ยสามารถติดต่อ ที่ support ของทาง Vantage เอฟ เอ็กซ์ ได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดใครมีบัญชีอยู่แล้วเนี่ยลองติดต่อไปที่ เซลล์นะครับที่ดูแล บัญชีของท่านก็ได้นะครับเป็นเซลล์ประจำตัวของท่านนะครับก็อาจจะให้เซลล์เนี่ยทำการเช็คข้อมูลให้หน่อยนะครับกับทาง หลังบ้านนะหรือกับทางระบบนะว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็จะได้รับอีเมลนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ อ พอลงทะเบียนเสร็จนะครับอ่าอย่างที่ผมบอกคือจะได้รับอีเมลยืนยันอีกครั้งหนึ่ง นะครับว่าได้ทำการ ลงทะเบียนนะครับเกี่ยวกับการแข่งขัน เทรดตัว demo แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย รอประมาณหนึ่งเดือนนะครับ อ่าจริงๆอาจจะไม่ถึงนะ คือ กติกาเนี่ยคือสมมุติถ้าเราลงทะเบียนนะครับใน เดือนนี้ อ่า แล้วจะแข่งขันอีกทีเนี่ยก็คือ ในเดือนหน้าโอเคไหมครับถ้าเกิดว่าเราลงทะเบียนเดือนนี้เดือนสิงหา นะครับแข่งจริงก็จะเป็นเดือนกันยาไม่ว่าจะลงทะเบียนวันไหนก็แล้วแต่ในเดือนสิงหา นะครับ ลงวันที่เอ่อสามสิบเนี่ย สามสิบสิงหาคมก็แข่งพร้อมกันเดือนเอ่อวันที่หนึ่งกันยายนเหมือนกัน นะครับเหมือนกันกับคนที่ลงทะเบียน วันที่ห้าสิงหาคมโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครลงทะเบียนก่อนก็มีเวลาเตรียมตัวก่อน โอเคไหมซึ่งเนี่ยผมได้จัดคอร์สเอาไว้ให้นะครับสำหรับ ทริค ดีๆนะครับในการที่สามารถที่จะ เอาไปใช้ปรับใช้ในการเอาชนะ ตัวการแข่งขัน Demo Contest นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนในสัปดาห์ถัดไปนะครับรวมรวมไปถึงเอาไป ปรับใช้กับบัญชีซื้อขายจริงก็ได้นะครับกับการลงทุนจริงๆนะ นะครับแต่บางสิ่งบางอย่างไม่ไม่ควรนะเราก็ใช้สำหรับการเทรด demo ก็พอนะครับ โอเคไหมครับเงื่อนไขอื่นๆนะครับ โอเคบัญชี demo เนี่ยจะมีเงินทุนให้ท่านนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญ หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ โอเคไหมครับก็ เทรดได้ค่อนข้าง ครบทุกผลิตภัณฑ์เลยนะครับเงินจำนวนนี้เทรดได้ครบทุกผลิตภัณฑ์เลยนะ อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกผลิตภัณฑ์ก็จะส่งผลกับ โอกาสในการชนะเช่นเดียวกันนะซึ่งเดี๋ยวผมมาสอนในสัปดาห์ถัดไป หน้านู้นนะครับโอเคไหมครับแล้วก็อันที่ผมบอกก็คือต้องเทรดครบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับของยอดเงินรางวัลทั้งหมดที่ได้นะครับ ก็ ดูว่าท่านเนี่ยชนะอันดับที่เท่าไหร่แล้วได้เงินรางวัลเท่าไหร่นะครับก็เทรดให้ครบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะก็จะสามารถถอนเงิน ทั้งหมดในบัญชีนั้นออกได้นะครับแต่มีข้อแม้ว่าถ้าใครมีบัญชีอยู่แล้วเนี่ย นะตอนที่เขาถามว่าให้โอนเครดิตเข้าบัญชีไหนเนี่ย อย่าให้เขาโอนเข้าไปในบัญชีที่มีเงินอยู่แล้วนะครับต้องให้เขาโอนเข้าไปในบัญชีที่ ยังไม่มี ไม่มีเงิน ไม่มียอดเงินค้างอยู่ในบัญชีนั้นหรือผมแนะนำก็เปิดบัญชีใหม่เลยก็ได้ นะครับ เพราะว่าการเปิดบัญชีใหม่เนี่ย ไม่ได้มีต้นทุนอะไรนะครับไม่มีค่าคอมมิชชั่นไม่มีค่า ธรรมเนียมอะไรทั้งสิ้นนะสามารถเปิดบัญชีได้ฟรีนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของการ แข่งขัน Vantage เอฟ เอ็กซ์ Demo Contest นะครับที่ วันนี้เนี่ยสามารถที่จะลงทะเบียนได้แล้วนะครับเราก็จะแข่งขันพร้อมกันทั่วโลกในเดือนหน้านี้นะครับ โอเคไหมครับก็ใครที่มีคำถามนะครับตรงไหนเนี่ยสามารถที่จะพิมพ์คำถามเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้เนี่ย เราไม่ได้เข้ามาสอนใช่ไหมครับแต่ว่า ผมก็ค่อนข้างเปิดที่อาจจะถามนอกเรื่องไปจากตัวของ Vantage เอฟ เอ็กซ์ Demo Contest นี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ก็ นะครับ เผื่อว่าใครมีคำถามที่แบบ ผมสอนไปเมื่อสัปดาห์ก่อนอยากมาถามสัปดาห์นี้เนี่ย นะก็ถามได้เช่นเดียวกันนะ นะครับ งั้นเดี๋ยวผมรอประมาณ สองถึงสาม นาทีนะ เดี๋ยวว่าใครเนี่ยมีคำถามตรงไหนนะครับก็ ก่อนที่จะจบในในสัปดาห์นี้นะครับในสองสัปดาห์นี้ อย่าลืมนะครับฝากเรื่องของช่องทางการติดตามนะครับ Broker Vantage เอฟ เอ็กซ์ ที เอช นะครับก็สามารถติดตามได้หลายช่องทางดังนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Instagram Twitter นะครับ ไลน์ หรือแม้กระทั่ง YouTube Channel นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับเป็นตัวของ อ่า Money Art นะครับหรือว่าศาสตร์การเงิน ครับก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านตัวของคอนเทนต์นะซึ่งมีคอนเทนต์ที่มัน น่าสนใจอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้เนี่ย ก็จะมีเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยค่อยมาเรียนกันนะครับเกี่ยวกับเทคนิคในการที่จะเอาไปใช้ในการเอาชนะการแข่งขันนี้นะครับก็ถ้าไม่มีใครถามอะไรเข้ามาแล้วเนี่ย ผมก็จะขอจบ สัปดาห์นี้เอาไว้เท่านี้ นะครับกับ การแข่งขัน นะครับตัวของ Demo Contest นะครับจากทาง Vantage เอฟ เอ็กซ์ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนเนี่ย รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ อย่างที่รู้กันนะครับว่าใน เหตุการณ์การระบาดของโควิดในบ้านเราค่อนข้างวิกฤตแล้วนะครับอ่ะ นะตามความจริงนะอันนี้ผมพูดตามความจริงไม่ได้ ก่อให้เกิดความ กลัวแต่อย่างใดนะครับก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับอยู่บ้านก็สามารถลงทุนได้นะครับเป็นการหารายได้เสริมวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน